แจกสูตรเพิ่มผู้ติดตาม หนึ่งพัน แบบไม่มีความเสี่ยงแบบไม่ต้องไปแลกผู้ติดตามมาแค่ใช้สี่เทคนิคนี้ก็พอ หนึ่ง สร้างความถี่ในการลงคลิปของเรายิ่งลงบ่อยๆยิ่งดีแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของคุณภาพก็คือมีการคิดเนื้อหาขึ้นมาก่อนไม่ใช่ถ่ายแล้วก็โพสต์ส่งเดชนะครับใครที่พอมีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้ในหลักสูตรสอนทำคลิปสั้นปั้น หนึ่งพัน ผู้ติดตามได้เลยวันนี้รับจำนวนจำกัดกดเซฟไว้และพิมพ์สนใจด้านล่าง สอง สร้างความสม่ำเสมอมือใหม่จำเป็นที่จะต้องลง หนึ่งถึงสอง คลิปต่อวันอาจจะต้องเน้นปริมาณก่อนในช่วงแรกเพื่อให้ชินกับการลงคลิปเองถ่ายคลิปเอง สาม สร้างคุณค่าในช่องของเราก็คือทำคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปที่แชร์ความรู้ออกมาอย่างน้อยๆเนี่ยช่องเราต้องมี ยี่สิบ คลิปโดยเฉพาะช่องที่เปิดใหม่และใส่หน้าปกบนคลิปวิดีโอของเราทุกคลิปด้วยข้อที่สี่ ศึกษาคู่แข่งก็คือคนที่ทำเรื่องเดียวกันกับเราหรือคนที่เราชื่นชอบก็ได้เพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเรียนรู้จากเขาอย่างน้อยๆมือใหม่ให้มีสักสามคนทำไมเราจะต้องศึกษาจากคู่แข่งหลายๆคนเพราะว่าเราจะสามารถทำคลิปในรูปแบบที่ต่างกันได้ไม่ใช่แค่ทำคลิปในรูปแบบเดียวลงช่องและสี่เทคนิคนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปทุกเทคนิคแต่ว่านำไปใช้สักหนึ่งข้อก่อนก็ได้แล้วมาวัดผลกันสำหรับการสร้างผู้ติดตามในรูปแบบอื่นก็มีเหมือนกันกดติดตามครูชาไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ